คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะ ที่เจอปัญหา น้ำท่วม เจอสภาพน้ำท่วมมา เสร็จแล้ว ต้นยาง ก็เป็นโรคใบร่วง ไปดูเป็นกลายเป็นโรคไฟทอปธอร่า ใบร่วง เยอะมากเลยทั้งทั้งสวนเลย และยังไม่พอ พอเขาแตกใบอ่อนออกมา พอเริ่มใบที่จะเริ่มเป็นใบอ่อนกลับเจอโรคราแป้งอีก ทำให้ใบร่วงอีก คนเราทำไมจะ ซวยซับซวยซ้อนกันจังเลย เพื่อนๆเคยเจอไหมคะ ว่าน้ำท่วมว่าหนักแล้ว มาเจอใบร่วงไฟทอปธอร่า ก็หนักที่สอง และหนักอันดับสามก็คือมาเจอโรคใบร่วงราแป้งอีก นี่แหละค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับต้นยางของเรา และเราจะแก้ปัญหาอย่างไร ถ้าใครเจอบอกครูพิสมัยด้วยนะคะ บอกครูพิสมัยว่าพิมพ์คำว่าเจอ เดี๋ยวครูพิสมัยจะเล่าให้ฟังค่ะ และหลายเรื่องเป็นปัญหาที่เราเจอ ถ้าเราไม่รีบแก้ไข เราก็จะ ยิ่งหนักเข้าไปอีกเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ ครูพิสมัย มีเทคนิค มีเคล็ดลับที่จะมาเล่าให้ฟัง ว่าเราจะทำอย่างไร เมื่อเกิดอาการแล้วเราจะรักษาอย่างไร และก่อนที่จะเกิดอาการ เราจะดูแลต้นยางเราอย่างไร ไม่ให้เกิดแบบนี้นะคะ ครูพิสมัยสวนยาง expert หรือก็คือดร Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพารา ทำงานกับหน่วยงาน องค์กรระดับประเทศ ทางด้านยางพาราโดยตรงเลยนะคะ ทำงานมา สามสิบห้า ปี ได้มีโอกาสนำความรู้นะคะ ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติในระดับโลกเลยนะคะ แล้วก็ได้เอานำความรู้ในระดับโลกตัวนี้กลับมามาช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางค่ะ ครูพิสมัยได้ไปคลุกคลี ทำงานร่วมกับเกษตรกร ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย และได้นำความรู้ประสบการณ์จากระดับโลกตัวนี้แหละค่ะ มาแก้ปัญหาช่วยพี่น้องชาวสวนยางแก้ปัญหา มากมายค่ะ โดยครูพิสมัยตั้งปณิธานไว้ว่า จะช่วยชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยาง ได้มีความมั่งคั่งขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยนำเอาแนวคิดการทำสวนยางแนวใหม่เข้ามาค่ะ สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า การทำสวนยางแนวใหม่เป็นอย่างไร การทำสวนยางแนวใหม่นี้ที่ครูพิสมัยนำมานะคะ ก็คือนำเอานำงานวิจัยต่างๆ ที่เขาค้นพบในระดับโลกนะคะ มาช่วยพัฒนาสวนยางของเรา ในสิ่งที่เราทำมาก่อน ที่ว่าดีอยู่แล้ว ให้ดียิ่งๆขึ้นค่ะ เห็นไหมคะว่า การนำวิชาการอย่างนี้จะมาช่วยพวกเราได้ค่ะ เก็ตไหมคะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะ ถ้าใครเก็ตก็ พิมพ์เก็ตให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ และประโยชน์ในการนำเอา สวนยางแนวใหม่มาใช้ก็คือ อันแรกก็คือรายได้เพิ่มขึ้น เราจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ โดยนำเอาวิทยาการใหม่ๆมาใช้ อันที่สองก็คือ ลดต้นทุนค่ะ สามารถลดต้นทุนในสวนยางได้ เห็นไหมคะว่าก็ยิ่งเพิ่มช่องว่างทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น และอันที่สาม ลดการใช้แรงงานในสวนยาง เป็นไงคะพรีเมียมไหมคะการทำสวนยางแนวใหม่ สามารถช่วยพี่น้องชาวสวนยางได้มากเลยค่ะ เดี๋ยวขอทักทายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณบุษยา ขอบคุณนะคะที่เข้ามาในไลฟ์นี้ ก็ขอบคุณค่ะ คุณนงรัก สวัสดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาในไลฟ์นี้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดแชร์ให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ แชร์ข้อมูลความรู้ดีๆนี้ไป ไปให้สู่โลกอินเทอร์เน็ตค่ะ เพราะว่าโลกอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้เป็นโลกไร้พรมแดนค่ะ ทุกคนก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ประสบการณ์ตรงนี้ได้ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในไลฟ์นี้ อาจจะติดภารกิจ แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะมาติดตามทีหลังได้ค่ะ ส่งแชร์ไปเยอะๆนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นนะคะ ความรู้ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ไม่มีอะไรที่ ที่เป็นกุศลมากกว่าความรู้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าคิดดูสิคะว่าคนที่ไม่รู้ แต่ถ้าเขาได้รับความรู้ แล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดนะคะ คิดดูสิว่าเขาจะได้ประโยชน์มากมายมหาศาลอย่างแบบไหนบ้างค่ะ และขอเสียงชาวสวนยางด้วยนะคะ ช่วยกดหนึ่งมารัวๆให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ กดเลยค่ะ กดหนึ่งให้ครูพิศมัยค่ะ เราจะได้รู้ว่า เราเป็นคนพันธุ์เดียวกันนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ น้ำลด แต่ใบยางร่วงไม่หยุดค่ะ จะทำอย่างไรดี เนี่ยสภาพสวนยางที่โดนน้ำท่วมนะคะ ที่ครูพิศมัยเห็น น้ำท่วมก็ท่วมขังนานนะคะ อาจจะสองสัปดาห์หรือว่าเดือนเป็นเดือนก็ได้ และในช่วงนี้อากาศชื้นฝนตกใช่ไหมคะเขามีอากาศชื้น ก็เลยทำให้เกิดโรค ขึ้นมาอันแรกก็คือโรคใบร่วงไฟทอปโธรา ก็จะเป็นอาการจะคล้ายๆแบบแบบนี้ค่ะ ใบยางที่ยังเขียวๆอยู่เขาจะร่วงลงมา ไปดูที่ก้านใบ ก็จะเป็นรอยช้ำนะคะ แล้วก็ที่แผ่นใบก็มีรอยช้ำด้วย อันนี้แหละค่ะ คือใบยังเขียวอยู่ดีๆอยู่นะคะ เกิดร่วงลงมาพรึบเลยนะคะ ตรงนี้ จะเจอค่ะ เพราะว่าดินเพราะว่าในสภาพสวนยางที่เฉพาะเกิดน้ำท่วมเนี่ยก็จะมี มีมีเชื้อโรคเชื้อราต่างๆพวกนี้ก็สามารถที่จะมาเข้าทำลายได้ค่ะอันนี้คือด่านแรกนะคะที่เจอ ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ภูมิค่ะขอบคุณมากค่ะ เนี่ยค่ะใบยางร่วงโกนเลยค่ะ นี่คือ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากน้ำท่วม น้ำท่วมเนี่ยต้นยางก็อ่อนแออยู่แล้วแล้วยังมาเจอเชื้อราเข้าทำลายทำให้ใบร่วงค่ะใบร่วงเกิดจากไฟทอปโทรานะคะเนี่ยร่วงแล้ว ทีนี้พอหลังจากใบร่วง เขาก็จะมีระยะเวลาที่ใบยาง ที่เกิดใบร่วงไฟทอปโทราเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักเดือนนึงนะคะแล้วก็กว่าจะใบจะแตกขึ้นมาใหม่ก็ใช้เวลาเป็นเดือน ในช่วงที่ใบยางแตกใบอ่อนเนี่ยแหละค่ะ มีเชื้ออีกตัวหนึ่งเข้ามาค่ะก็คือเชื้อออยเดียมค่ะอันนี้เป็นเชื้อราที่เขาเรียกว่าโรคราแป้ง ก็จะเป็นแผ่นเหมือนมีแป้งมาฉาบอยู่ที่แผ่นใบนะคะตรงนี้ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าใบเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญช่วยในการสังเคราะห์แสงช่วยในการสร้างอาหาร ถ้าไม่มีอาหารต้นยางก็ตายได้ เพราะก็เหมือนคนเราค่ะก็ต้องกินอาหารใช่ไหมคะ เขาต้องการอาหารไปซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายของต้นยางเพื่อเขาจะได้กลับมามีสุขภาพดีฟื้นฟูกลับมาได้ แต่ถ้า ขาดอาหาร เนี่ยแหละค่ะเป็นปัญหา เป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะ เขาเรียกว่าเจอแล้วเจออีกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ในรูปนี้ค่ะ ก็คือเป็นแผ่นใบที่มันเกิดเป็นแผ่นสีขาวเป็นในเหมือนมีแป้งขาวๆติดอยู่นะคะอันนี้เขาเรียกว่าโรคราแป้งนะคะจะเกิดหลังจาก ไฟทอปโทรา พอน้ำท่วมเกิดไฟท็อป ไฟท็อปคือใบร่วงแล้วก็เกิดราแป้ง ไรแป้งจะเป็นจะเป็นเวลาใบจะจะเริ่มแตกใบอ่อนนะคะผลิใบออกขึ้นใบอ่อนขึ้นมานะคะ ตรงนี้ ก็คือ อาการของเขาเนี่ยจะเป็นที่ใบ ใบอ่อนๆนะคะเป็นจุดเล็กๆเป็นจุดๆๆเป็นจุดไหม้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ทำให้ต้นยางเนี่ย ต่อไปก็จะร่วงนะคะก็ทำให้ต้นยางโทรมได้ค่ะนี่แหละค่ะสำคัญ แล้วก็เชื้อที่เกิดขึ้นก็คือเชื้อออยเดียม เห็นไหมคะจะเป็นเชื้อราคนละตัว นี่แหละค่ะ พรีเมียมไหมคะเพื่อนๆที่ครูพิสมัยเอามาให้นะคะ ถ้าใครว่าพรีเมียม พิมพ์หนึ่งให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ ให้เห็น ใบชัดๆเลยค่ะเมื่อกี้มีตัวหนังสืออยู่ตัวนี้ให้เห็นใบจะเป็นสีขาวๆเป็นราแป้งนะคะ เขาจะเกิดในช่วง ช่วงที่ว่ามีความชื้นก็คือในฤดูฝนเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อากาศตอนกลางวัน จะร้อนพอกลางคืนจะเย็น ก็เหมือนกับร้อนอบอ้าวเนี่ยโรคนี้ก็จะมาค่ะ ซึ่งในหน้าฝนเห็นไหมคะบางทีก่อนฝนจะตกเนี่ยจะร้อนมากเนี่ย พอฝนตกแล้วก็เย็นสบาย นี่แหละค่ะก็เป็นตัวที่ทำให้เชื้อนี้เจริญได้เหมือนกันนะคะ ค่ะขอบคุณคุณบุษยาค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยนะคะขอบคุณมากค่ะนี่แหละค่ะที่สำคัญนะคะ พอพอเป็นแบบนี้นะ มันไม่หยุดอยู่เฉยๆสิคะมันจะทำให้กินที่ใบยาง เป็นที่ใบยางไม่พอนะคะเป็นที่ก้านใบอีกต่างหาก ตรงก้านตรงกิ่งกิ่งของ เอ่อกิ่งก้านของต้นยางนะคะทำให้แห้งแล้วก็ร่วงลงมาอีก นี่แหละค่ะ จากจุดเล็กๆจุดเดียวนะคะสามารถขยายความเสียหายให้กับต้นยางเราได้นะคะ สวนยางเราเสียหาย เพื่อนๆเคยเจอไหมคะ เคยเจออาการแบบนี้ไหมโรคราแป้งใครเคยเจอพิมพ์ว่าเจอให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ เราจะได้รู้กัน ปกตินะคะโรคราแป้งก็จะเป็นช่วงที่ ช่วงที่ก่อน ก่อนที่จะเข้าฤดูฝนก็คือใบยางค่ะเขาจะมีลักษณะปกติของเขาว่าพอเข้าช่วงแล้งนะคะก็คือประมาณ ปลายเดือนธันวาปลายเดือนมกราค่ะ เอ่อ ธันวามกรานะคะใบจะเริ่มร่วงนะคะคือเป็นธรรมชาติของเขาอันนี้ไม่ต้องตกใจเพราะเป็นการร่วงเป็นลักษณะการสลัดใบของเขา หลังจากนั้นเขาก็จะมีใบอ่อนขึ้นมา เป็นช่วงแล้งพอดีประมาณสักกุมภาเนี่ยค่ะและพอ อากาศเย็นหรือว่าอากาศเย็นมีหมอกมีอะไรเชื้อราแป้งก็จะเข้าทำลาย ส่วนมากเราจะเจอช่วงนั้น แต่ว่า ก็จะมาเจออีกช่วงหนึ่งอีกช่วงนี้สำคัญคือช่วงที่น้ำท่วมนะคะ พอน้ำท่วม ใบยางร่วง พอแตกใบอ่อนขึ้นมา ก็มีไอ้โรคราแป้งเข้ามาทำลาย เพื่อนๆ ตามทันไหมคะตรงนี้ ถ้าใครตามทันพิมพ์ว่าตามทันให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ ว่าไอ้โรคตัวนี้ มันสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ทีนี้ มันก็ใช้เวลานานตั้งสามสิบวัน สรุปแล้วว่าถ้าน้ำท่วม ในช่วงฤดูฝนเนี่ยเราแทบจะกรีดยางไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าพอน้ำท่วมเสร็จแล้วน้ำท่วมเราก็ไม่ให้กรีดยางเราไม่แนะนำให้กรีดยางอยู่แล้ว แล้วก็มาใบร่วงอีก ใบร่วงไฟทอปโทราที่ก้านใบนะคะก้านใบที่ตกลงร่วงลงมาอันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะไปกรีดยางได้ อันนั้นก็อีก สตีว่าสามสิบวันแล้วมาเจอใบร่วงโดยที่เกิดจากราแป้งอีกตรงนี้ก็อีกสามสิบวันอันนี้สามเดือนแทบจะทั้ง แทบจะทั้งปีเลยนะคะในในปีนั้นแทบจะกรีดยางไม่ได้เลย นี่แหละค่ะความเสียหายและคิดดูสิว่าความเสียหายจะขนาดไหนผลผลิตยางก็ไม่ได้ ถึงแม้จะกรีดก็เป็นการกรีดที่แบบว่าไป ทำร้ายต้นยางทำให้ต้นยางเสื่อมโทรมตรงได้ค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆ get ไหมคะ ใคร get พิมพ์ get ให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ พลอยใบร่วงก็เชื้อก็เข้าทำลาย เชื้อราแป้งเนี่ยแหละค่ะทำลาย มันก็จะพัฒนาใช้เวลาตั้งสามสิบวันนะคะ ตอนแรกเนี่ยถ้าเป็นพวกใบอ่อนนะคะ ใบใบที่ยังอ่อนๆอยู่ ใบอ่อนๆเนี่ยจะหงิก แล้วก็ร่วงลงกับพื้น แต่ว่า ไม่ใช่ว่าก็อยู่ช่วงใบอ่อนอย่างเดียว ไอ้ต้นยางที่เหลือรอดไป ไปเจอในช่วงที่ใบพัฒนาที่ใกล้จะแก่นะคะ ก็คือเรียกว่าใบเพสลาด ภาษาที่เขาเขาเรียกกันนะคะ ใบเพสลาดก็คือ เอ่ออยู่กลางอ่อนกลางแก่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็ยังเข้าทำลายอีก ก็ทำให้ใบร่วง ผลผลิตลดลงทันทีเลยค่ะ เป็นอะไรที่ที่เจอนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอนะ เพื่อนๆช่วยแจ้งมาด้วยเลยนะคะ บอกครูพิสมัยมา เจอใต้เขียนใต้คอมเมนต์ว่า เจอแล้วก็เจอที่ไหน จังหวัดไหนนะคะ ครูพิสมัยก็จะได้ ช่วยแนะนำให้นะคะ ถ้าใครถ้าใครไม่ได้เข้ามาในไลฟ์นี้ก็สามารถที่จะสื่อสารกับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมี มี เรียกว่ากลุ่มไลน์นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปกลุ่มไลน์ก็ได้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะ ถามคำถามครูพิสมัยได้นะคะ ครูพิสมัยยินดีค่ะ ให้คำแนะนำนะคะ ป้องกันเนี่ย คือโรคนะคะ มันเป็นการต่อเนื่องใช่ไหมคะ มันเกิดการต่อเนื่องกันจากการที่น้ำท่วม น้ำท่วมเสร็จแล้วก็มา ใบร่วง ใบร่วงเสร็จพอแตกใบอ่อน ก็มาเป็น ราแป้งอีก อันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำก็คือหมั่นตรวจสวนยางอยู่แล้ว และทีนี้ถ้าเป็นยางเล็ก ยางอายุน้อยค่ะ ที่ต้นยางไม่สูงมาก เราก็สามารถฉีดพ่นได้ แต่ถ้าเป็นยางใหญ่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยค่ะ และการใส่ปุ๋ยเนี่ยครูพิสมัยก็ยังไม่แนะนำให้ใส่ เพราะอะไรคะ เพราะว่าหลังน้ำท่วมนะดินเขายังมีน้ำขังอยู่ อันนั้นถ้าเราไปใส่ปุ๋ย แทนที่จะเป็นการส่งเสริมให้ต้นยางโตดี กลับไปทำให้ต้นยาง เป็นพิษกับต้นยางทำให้ต้นยางตายได้ค่ะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะตรงนี้ เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยเราต้องใส่ให้ถูกค่ะ อย่างเช่น ในปีนั้นเราใส่ไม่ทัน เพราะว่าน้ำท่วมขัง เราก็มาใส่ ในปีถัดไป ต้นฤดูฝนเราใส่เลยค่ะ และวิธีการป้องกันที่ดีที่สุด ก็คือทำให้ต้นยางเราแข็งแรงนะคะ ก่อนหน้านี้เราต้องใส่ปุ๋ยค่ะ เพราะคำแนะนำการใส่ปุ๋ยการดูแลรักษา เขาก็บอกอยู่แล้วว่าต้องใส่ปุ๋ยปีละสองครั้งค่ะ เพื่อที่จะให้ต้นยางได้ผลผลิตน้ำยางดี แล้วก็มีภูมิต้านทานนะคะ เป็นการช่วยต้นยางให้สร้างภูมิต้านทานค่ะ เยี่ยมไหมคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่แหละค่ะ เป็นความรู้ที่ครูพิสมัยนำมาให้นะคะ ความรู้ตรงนี้ที่ครูพิสมัยมาให้ในไลฟ์นี้ จะเห็นว่าสุดยอดมากค่ะ นี่แค่เพียงการไลฟ์นะคะ ยังได้ข้อมูลที่ขนาดนี้ ขอชื่อกลุ่มไลน์ค่ะ กลุ่มไลน์เดี๋ยวครูพิสมัยจะแปะลิงก์ไว้นะคะ ก็จะเขียนว่าครูพิสมัยค่ะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวครูพิสมัยวันหลังครูพิสมัยจะแปะไว้ เอ่อหลังจากไลฟ์นี้นะคะ ใครเข้าไปดูในที่ตอนหลังนะก็จะเห็นข้างบนนะคะครูพิสมัยจะมีว่า มีชื่อนะคะ แล้วก็มี ปรึกษาติดต่อก็จะมีไลน์ค่ะ จะเขียนว่าครูพิสมัยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ K R U แล้วก็ K R U ก็คือครูพิสมัยก็คือ P I S A M A I แล้วก็ Expert E X P E R T นะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวครูพิสมัยจะเขียนไว้ใต้ ในโพสต์เนี่ยค่ะว่าให้กดไปตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะคุยกับพูดคุยกับครูพิสมัยได้ตรงๆค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวบางคนกังวลโอ๊ยตายแล้วเป็นแต่ชื่อภาษาอังกฤษจดไม่ทัน นะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าใต้โพสต์นี้ครูพิสมัยจะเขียนไว้นะคะ ทีนี้พอไปเจอนี่ค่ะครูพิสมัยสามารถจะ ให้ข้อมูลนี่ค่ะ แค่เป็นน้ำจิ้มเองนะคะ ยังขนาดนี้ยังพรีเมียม พี่น้องสามารถเอาความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปใช้ในการที่จะ บำรุงรักษาสวนยางได้ ไปดูแลต้นยางเราได้ ไปป้องกันได้ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากรู้ความรู้ลึกๆนะคะ ที่เทคนิคที่ยอดเยี่ยมมากกว่านี้นะคะ ไปติดตามครูพิสมัยนะคะ ครูพิสมัยมีคอร์สนะคะ คอร์สที่จะจับมือใหม่ทำสวนยางให้ได้เงินล้านนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้เรียนแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจเลย จะมองภาพออกเลยว่าโอ้ถ้า ถ้าน้ำท่วมมันจะมีอะไรเกิดขึ้นผลกระทบผลกระทบตามมา หรือถ้าฝนแล้งมันจะมีอะไรเกิดขึ้นมานี่ค่ะเพื่อนๆจะได้รู้ค่ะ แล้วก็การเลือกพื้นที่เราจะเลือกพื้นที่อย่างไร มันมีหลากหลายนะคะ ที่ในตำราก็ไม่มีบอกนะคะ อันนี้ก็มาจากที่ ความรู้ที่ครูพิสมัย มีจากงานวิจัยล้วนๆค่ะ ถ้าใครอยากเรียนลงเรียนได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปกด ในลิงก์ไลน์ก็ได้ค่ะ หรือว่าใต้คอมใต้โพสต์นี้ก็ได้ค่ะ ในคอมเมนต์ว่าสนใจ แต่ครูพิสมัยจะให้แอดมินติดต่อไปนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ คุณเป็นคนโชคดีมากที่เข้ามาในไลฟ์นี้ เพราะว่าครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษค่ะ เฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะ ก็คือพิมพ์บอกว่าจองนะคะ คุณจะได้ราคาเปิดตัว ก็คือราคา Early Bird ค่ะ ได้ราคา Early Bird นะคะ คุณบุษยาเข้าไปเลยนะคะว่า เข้าพิมพ์คำว่าสนใจแล้วเดี๋ยว หมดไลฟ์นี้คุณพิสมัยจะได้ตามนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่มาตามทีหลังก็พิมพ์คำว่าสนใจได้ หรือจะเข้าไปกลุ่มไลน์ที่ครูพิสมัยแปะไว้ข้างบนนะคะ อันนี้สามารถที่จะเข้าไปได้ และหลังจากนั้น ครูพิสมัยจะติดให้ทีมงานติดต่อไปนะคะ จองเลยค่ะ อย่าลังเลใจ สำหรับคนที่ลังเลนะคะ บอกว่า เดี๋ยวขอดูก่อน ขอฟังครูพิสมัยไปเรื่อยๆก่อน ยิ่งช้านะคะ ครูพิสมัยเสียดายโอกาสแทนค่ะ เพราะว่าราคาจะขยับตัวขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้นะคะ รีบเลยค่ะ ค่ะ ถูกแล้วค่ะ พิมพ์คำว่าจองได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูพิสมัยจะติดต่อไปนะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะพิมพ์จองได้นะคะ เอางี้ก็แล้วกัน ในในในไลฟ์เนี่ยค่ะ ใครจะมาดูทีหลัง แล้วก็จะมาพิมพ์ครูพิสมัยก็จะให้นะคะ แต่ว่าให้แคป ภาพ ตรงนี้ ภาพหน้าจอตรงนี้ให้ครูพิสมัยค่ะ ว่าเป็นหัวข้อนี้จะได้รู้ว่าเป็นของวันนี้นะคะ คิดถึงครูพิสมัย คิดถึงสวนยาง เอ็กซ์เพิร์ท ค่ะ สวัสดีค่ะ